ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้ค่ะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React California Love นะคะจากDONGHAEแล้วก็ อ่านเกาหลีใครปะDONGHAEแล้วก็ JENOนะคะ JENO นะคะDONGHAEกับ JENOเหมือนจะเคยถ่ายรูปร่วมงานกันเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่JENOแบบ ปุ๊กปิ๊ก หน้าเป็นเด็กอะไรเงี้ยวันนี้เราก็มาเป็น California Love นะคะมา feat ด้วยกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะถ้างั้นเราไปฟังเพลง California Love จาก DONGHAE feat กับ JENO NCT กันได้เลยค่ะ Let's go DONGHAE มาแล้ว บราเป็นบาร์อีกแล้ว เป็นบาร์ ขึ้นไปร้องเพลง แป๊บนึงนะเราไปเปิดซับไว้ปะวะ เฮ้ยมีภาษาไทยด้วย เสียงเพราะ ดีมาก พอ แบบหูเคลือบทองคำเลยตอนนี้ เพราะเพลงดี เฮ้ยมันเป็นจังหวะแบบเนิบๆ ดีมาก โอ้ยเจโน่ ตาเจโน่อยู่นู่น เฮ้ยเจโน่หล่อมากคือหล่อทั้งคู่เลย แต่โตทันแล้วนะเจโน่โตทันแล้ว ดูสายตาเจโน่ดิ คือเราชอบเสียงแรปของเจโน่มาก คือเสียงเจโน่เป็นเอกลักษณ์ที่เราฟังแล้วแบบ เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราจำได้ เรากรี๊ด ชอบมาก นึกถึงตอนนั้นที่เจโน่เป็น MC อ่ะ ที่ผมทองอ่ะ ที่เป็น MC แล้วย้อมผมสีทองใช่ไหมเออเอ้ยสีออกบรอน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 ใช่ไหมแล้วใส่สูทสีชมพูมั้งเออตอนนั้นคือแบบอุ้ยดูเป็นเด็กฝรั่งมาก ตอนนี้ก็ดูเป็นเด็กฝรั่ง ดีมาก ดีมาก MV คือถ่ายสวยจริงๆ มาชมผู้ชายมาทั้งไอ้นั่นแหละ แล้วเพิ่งมาชม MV เยี่ยมมาก แต่ MV ถ่ายสวยสวยจริงๆ ไม่ค่อยเน้น CG เน้นเป็นของจริงหมดเลย แบบ real แบบฉาก real เลย ดีมาก ดีมากเลย ดีมากดีมากดีมาก เฮ้ยคือแบบ คือมันดีมากเลยอะ แบบ ตอนนี้นะแบบหูเป็นทองคำฝั่งเพชรแล้ว คือฟังแล้วมันเพราะมากคือมันดีอะ คือเรายิ่งฟังเพลงมันยิ่งเป็นอย่างนี้มันเพราะทุกเพลงเลย เพราะทุกเพลงเลยแล้วเสียงทุกแต่ละคนที่เราฟังมาคือละมุนละมุนแบบใหม่แบบสับตาชไม่ไหวนะฮะสำหรับช่องทางการติดตามนะคะเราก็ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINKนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะแรกนะคะบ๊ายบาย
It's California love, 우리 둘의 love, we gotta go, where we going? I just feel like.